อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ อาร์ อี อีกแล้วนะครับผม อ่าอย่ารอช้าไปดูกันเลยนะครับผม อ่า วี พี ซี นะครับผม อ่า ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม ช่องอาวุธเปิดสามช่องนะครับผม มีเหรียญชุบอยู่สิบสี่เหรียญนะครับมีแว่นชุดเซตสกีนะครับผมกับมีหมวกนะครับผมวงล้อนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไปทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับผม แรงไมค์ครับเวลสิบสามนะครับสร้างเวลสิบสามสำรวจเวลสองนะครับผม อ่าอาวุธก็มีตามนี้เลย มี Evil Knight เวลสี่นะครับผม Super Android Max นะครับ Super Android อัพสายฟ้าแล้วด้วยนะครับผม เค เอส จี เวลเจ็ดนะครับผม ไทย เอ เค เวลเจ็ดนะครับ Vision เวลเจ็ดนะครับผม Evil เอ เค เวลสี่นะครับผม ไทย เอ็ม สี่ เวลสี่นะครับ จี สามสิบหก เวลสี่ Gatling เวลสี่นะครับผม Evil เอ็ม สอง เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะครับผมเวลสี่นะครับ พี เก้าสิบ Max ครับผม แล้วก็มีก๊อกสิบแปดเวลเจ็ดนะครับเปิดลูกโม่นะครับผมเวลเจ็ดนะครับ เอส เค สี่หนึ่งหก เวลเจ็ดนะครับ เอ็ม พี ห้า เค เวลห้านะครับผม เอ ดับเบิลยู พี ธรรมดาเวลสี่นะครับ อ่าแล้วก็ยังมี สองพันสิบหก สองพันสิบหก X มาดวาสองพัน ด้วยนะครับผมเวลแปดนะครับ มี อาร์ เอส เอ เอส เอส นะครับผมเวลเจ็ดนะครับผม อ่า อ่าโอเคนะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครสนใจก็ แอดไลน์มาตกลงราคากันได้นะครับผม อ่าลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มีมีดมังกรด้วยนะครับผมมีมีดมังกรด้วยนะครับ อ่าก็เอาเป็นว่า ใครสนใจ ไอ ดี นี้ก็ทักไลน์มาตกลงราคากันได้นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ